สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL นะครับ วันนี้อยู่กับฟาร์มของพี่ปูนรักวานิชนะครับ เราจะมาเจอกับคุณหมอ คุณหมอชื่ออะไรครับ
สุรชาติครับ
สุรชาตินะครับ หมออยู่แถวไหนเนาะเนี่ย
อยู่อาจสามารถครับ
อยู่อาจสามารถปะครับ อันนี้เขาบอกอีสานเนาะ ทั่วอีสาน มื้อนี้คุณหมอมาเฮ็ดหยังแหน่ครับมื้อนี้
มาฝังยาคุมครับ
ฝังยาคุมนะครับ โอ้โห อุปกรณ์คุณหมอนะครับ ฝังยาคุมเฮาฝังใส่ไสครับคุณหมอครับ
ใต้ใบหูครับ
ใต้ใบหูเนาะ ไอยาคุมพวกนี้มันใส่กับงัวตัวถึกหรืองัวตัวแม่ครับคุณหมอครับ
สำหรับวัวขุนระยะสั้น 4 ครับ
สำหรับวัวขุนระยะสั้น 4 เดือน
ครับ
หมายความว่าถ้าเกิดเขาฉีดไปเนี่ยก็คือเกี่ยวกับพวกระบบสืบพันธุ์เพิ่นบ่ครับ
แม่น
จะมีผล แล้วเขาแบบจั่งใดครับ เขาบ่สามารถผลิตอสุจิได้บ่ครับ หรือจั่งใดครับ
แม่นครับ
นะครับ ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนี่ย ฉีดเข้าใบหูเมื่อกี้นะครับ อันคือเฮาฉีดใส่ตรงตำแหน่งใบหูบ่ครับคุณหมอครับ
แม่นครับ ใต้ผิวหนังใบหู
ใต้ผิวหนังใบหูนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ของคุณหมอครับ ครับ ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ
เข้าไปแค่ 2 เม็ด
นี่นะครับ
มันเข้าไป
อันนี้โคบาลครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ เป็นการฝังยาคุมใต้ผิวหนังนะครับท่านผู้ชม เพราะว่างัวขุนตามปกตินี่เขาว่าบางฟาร์มเพิ่นก็บ่ฝังแม่นบ่ครับ
บ่ฝัง
การฝังบ่ฝังนี่แตกต่างกันจั่งใดครับคุณหมอครับ
ถ้าบ่ฝังมันก็จะโคมเขาครับ มันยังลดการ มันยังอันนี้กันอยู่ มันยังโคมกันอยู่
นะครับ
ความต้องการทางเพศอยู่
อ๋อ ป้องกันปัญหาเวลามันคึกคักพร้อมแม่นบ่ครับ แล้วมันจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตบ่ครับ การที่เฮาฉีดยา
ถ้าไม่ฝังมันก็จะโตช้า
ถ้าไม่ฝังก็จะโตช้านะครับ โอ้ คุณหมอว่างั้นนะครับ อันคอกวัวโคบาลก็ฝังไปเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มาจะเป็นตรงฟาร์มของพี่ปูนรักวานิชนะครับ กับครับพี่ดา
10 ตัว
10 ตัวนะครับวันนี้ นี่ครับเจ้าของฟาร์มนะครับ รับเลี้ยงวัวด้วยนะครับ <laughs> มีหญ้าอะไรที่ครบ เยอะแยะนะครับ หญ้าปลูกไว้เยอะมากนะครับ ถ้าใครต้องการหญ้าเนี่ยก็สามารถออเดอร์ได้นะครับ หรือใครต้องการฝังยาคุมเล่นวัวโคขุน ติดต่อคุณหมอชื่ออะไรนะครับ
หมอกร
หมอกรครับ
หมอกรบ่ครับ หมอกร หมอกรเบอร์โทรอะไรนะครับ
062
062 ครับ
123
123 ครับ
9036 ครับ
9036 นะครับ
นี่ครับ
นี่เด้อครับท่านผู้ชมเด้อ ครั้งแรกที่โคบาลเห็นวิธีการฝังยาคุมของคุณหมอนะครับ การฝังยาคุมคุณหมอได้บอกว่า ปกติถ้าเกิดเฮาบ่ได้ฝังยาคุมนะครับ บ่ได้คุมกำเนิดมันเนี่ย มันก็สิเฮ็ดให้งัว เขาเรียกว่าอะไรล่ะด้วยฮอร์โมนเนาะ ฮอร์โมนด้วยอิหยังต่างๆเนี่ยเฮ็ดให้มันโคมกันนะครับ เห็นเราจัดการง่ายแล้วก็ถ้าเกิดบ่เฮ็ดหมันนะครับ การเจริญเติบโตนะครับคือบ่ค่อยอ้วนบ่ครับหรือคุณหมอครับหรือจั่งใดครับ
มันบ่อ้วนครับเพราะว่ามันยังสร้างฮอร์โมน
อ๋อครับหมายความว่ามันสิอ้วนยากเนาะ
มันยังบ่ได้ แม่นครับ
ครับแล้วก็เพราะมันยังสร้างฮอร์โมนเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศแม่นบ่ครับคุณหมอครับ
มันยังหยุดฮอร์โมน แม่นครับ
อืม
มันบ่ได้เลย
นี่นะครับงัวอีก หลายตัวนะครับตัวนี้นะครับให้ชมกันชัดๆนะครับ
ลืมขัดกล้อง
อื้อฮือ อันนี้ของเจดานะครับ <laughs> ครับ
ค่ะ มันต้องยิงกี่แล้วอัน
เดียวแต่ไม่ขัดกล้องอยู่
แต่มันยามันบ่เข้าอยู่แล้ว
เอาเหรอ
นิดเดียวอะยามันบ่เข้า
นี่นะครับวัวที่วัวขุนนะครับที่ จะพากันฝังยาคุมนะครับให้งัวขุนทุกโตนะครับ
อ่ะเหรอ
มีโตผู้ใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ขุนก็ยังบ่ได้เต็ม 100% เท่าใดนะครับ นี่นะครับพากันชมกันชัดๆนะครับ
ออกไหม
ไม่หรอก ที่คุณเอาแก้ว
นี่นะครับ ระบบเพิ่นเฮ็ดดีนะครับบ่ว่าจะเป็นรางอาหารนะครับ งัวมีหลายโตนะครับอยู่นี่ มีหลายโตแห้งนะครับ มื้อนี้โคบาก็จะ พาท่านผู้ชมนะครับมาเบิ่งคุณหมอฝัง ยาคุมให้จั่งใดแน่นะครับเพื่อได้ใช้บริการคุณหมอนะครับหมอกรเด้ออยู่อาสมาศนี่แหละ เป็นฝัง ยาคุมให้งัวขุนนะครับอันนี้ก็เป็นหญ้านะครับหญ้าที่ทางฟาร์มนะครับเพิ่น นะครับส่วนมากจะเป็นหวายอิสราเอลนะครับหญ้าพวกนี้มีโปรตีนค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ งัวกินแล้วแน่น น้ำหนักดีนะครับ น้ำหนักดี
มันไม่ตรงนี้ก็ขอตำรวจ
นี่นะครับงัวเพิ่นนะครับ โอ้มีแต่ตัวเดี๋ยวก็อ้วนครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวไปเบิ่งคุณหมอ ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะว่า เป็นจั่งใดแน่
เข็มมันอยู่ในที่สัน สีชมพู
นี่นะครับผู้ดูแลพี่ปูนรักวานิช มีอะไรพูดกับ FC โคบาลเมืองร้อยเกินไหมครับ
โอ้ยโคบาลเก่งอยู่แล้วครับ
อ๋อครับ ฝังยาคุมจักบาทอันนี้คุณ ชาใช่ไหมครับโอเคครับฝังยาคุมเนี่ยคุณหมอคิดอยู่ รอบละ400ไหมครับคุณหมอครับ
ครับผม
รอบละ400ตัวละ400นะครับยาสำหรับงัวขุนนะครับ สามารถติดต่อคุณหมอกรได้เดี๋ยวผมจะลงเบอร์คุณหมอไว้นะครับแล้วก็ลงเบอร์ฟาร์มไว้เพื่อใครสนใจเรื่องของ การเลี้ยงงัวการฉีดยาการฝังยาคุมพวกนี้นะครับผมจะลงเบอร์คุณหมอกรไว้ เพื่อจะได้ใส่บริการคุณหมอผมใส่บริการไปแล้วนะครับ2โตมานี่ครับ แต่ว่าฟาร์มของพี่ปูนเนี่ยก็คือประมาณ อีก10โตนะครับเพิ่นจะฝังอีก10โต
มันตัวนี้ก็ได้มันมีคีมล็อกไหม
นี่นะครับ จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม จากงัวที่เคยเดี๋ยวพาไปชมงัวกันนะครับเดี๋ยวคุณหมอเตรียมอุปกรณ์อยู่ เมื่อกี้ฝังไปแล้ว2โต อันนี้ฟาร์มของเจดานะครับกับพี่ปูนรักวนิชนะครับ
ใครสนใจที่จะขุนให้เรา ซื้อคืนนะ
อันนี้ ลองสวัสดีครับในคุณเจดานะครับเจ้าของฟาร์ม
สวัสดีค่ะ
ลองว่าอะไรนะครับเมื่อกี้ว่า
ใครสนใจที่จะขุนให้
ครับ
แล้วก็รับซื้อคืนค่ะ
หมายความว่า ถ้าเกิดมี
ตามราคาตลาดใช่มันมีใครสนใจ
ครับถ้าเกิดมีคนสนใจที่จะขุนวัว
ใช่ค่ะใช่
ก็คือถ้าคุณเอาไปขุนเราก็จะ
ซื้อคืนค่ะ
ซื้อคืน นะครับโอ้ดีมากนะครับท่านผู้ชม
ค่ะค่ะ
เป็นทางรอดเกษตรกรในช่วงนี้
ค่ะ
<laughs> คือหมายความว่าเพิ่น รับให้เขาเรียกว่าได้ล่ะ คือให้งัวไปขุนนะครับแล้วก็ ให้ผู้ใดขุนเองอ่ะคือขุนเราเพิ่นสิรับซื้อคืนนะครับท่านผู้ชม คล้ายๆของงัวโคบานมันอาจจะซื้อคืนก็ได้เร็วๆนี่แต่โคบานอยากเบิ่งโครงสร้างมันก่อน <laughs>
ของโคบานซื้อคืนแน่นอนค่ะ
กำลังใหญ่ครับกำลังใหญ่กำลังงาม นะครับ
หาซากให้ซื้อคืนให้
คุณดชาบอกว่าไอ้ฝังแล้วคุ้มได้จักปีครับคุณหมอครับ
4 เดือนค่ะ
สี่เดือนนะครับ
4 เดือน
4 เดือนคือขุนระยะไอ้คือคุ้มระยะสั้นมั้งครับคุณหมอครับ
แม่นครับแม่น4 เดือน
ครับหมายความว่าถ้าเกิดเฮา ฉีดเข้าไปแล้วประมาณ4 เดือนนะครับคุ้มได้4 เดือนนะครับซึ่ง ตัวนี้นะครับส่วนใหญ่ก็คือใส่กับ งัวขุนนะครับงัวขุน ที่เขาต้องการขุนระยะสั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะคุ้มต่อกับไม่ฉีดต่อสิบ่ครับคุณหมอครับ ถ้าเกิดจะคุ้มต่อสิไหมครับ
หนีบไข่เลยครับ
หนีบไข่เลย
แม่นกำลัง
<laughs> จัดการไข่เลยนะครับคุณหมอบอก
ไปเอาเข็ม อันนี้อยู่จะเอาอยู่
มันมี spare เหรอ
คุณหมอบอกว่าถ้าฉีดรอบนึงนะครับคุ้มได้4 เดือนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการคุ้มมากกว่านั้น ก็ต้องเป็นการเฮ็ดหมันเราได้บัดนี้ <laughs> เฮ็ดหมันจัดการกับไข่นะครับ
ไม่มันเป็นการที่ วัวจะได้ไม่ไป ทำคอกอื่นด้วย
อ๋อครับเดี๋ยวให้คุณปูนรักวณิช
ทำหมด
พูดให้ฟังนะครับว่าทำไมต้องใช้ อันนี้พี่ปูนนะครับนี่ครับพี่ปูนผู้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของฟาร์มนะครับอีกคนหนึ่ง ทำไมเราต้องใช้ยาคุมนะครับสำหรับโคขุนครับ
ครับก็ ที่เห็นก็คือความต้องการทางเพศของเขา จะน้อยมากแทบจะไม่ค่อยได้มีเลยครับ
ครับ
มันจะช่วยเพิ่มการกินอ่ะเขาจะสนใจ
แล้วก็กระตุ้น การกินของเขาได้เขาจะได้ไม่พะวงเรื่องเกี่ยวกับการผสมพันธุ์จะกินอย่างเดียวเราก็ให้เขากินอย่างเดียวให้กินแล้วนอนให้กินแล้วนอน
ให้กินแล้วนอนนะครับตัวนี้ก็ช่วยเรื่องของลดอาการความทางเพศ
ทาง
ครับครับ
ใช่ครับแล้วก็ทางห้าวทาง อารมณ์ห้าวของเขาอะครับ
อารมณ์ห้าวเพราะว่าข้อโคบานแตกไปแล้วรอบนึง
จะ คือเขาจะโค
มันวิ่งตามตัวเมีย
โค้มกันบอก
มคอกอื่นพังหมด อารมณ์เขาจะร้อน
ครับ
แรงมากกว่าที่จะไม่ได้โคม
เป็นฮึดฮัดฮึดฮัดนะครับก็บางทีก็การจัดการก็จะยากขึ้น
ใช่ครับใช่
การกินอาหารก็จะไม่ได้เต็มที่เท่าที่ควรใช่ไหมครับอืม
ใช่ เราต้องการให้เขา
คุณ อภิรักษ์หน่อยนะ
มุ่งมั่นกินอย่างเดียว
อืมครับ
กินนอนกินนอนกินนอนถึงเวลาก็ระยะสั้นนะครับรอแค่4 เดือน
4 เดือนนะครับ แล้ววันนี้ พี่ปูนนี้จะฉีด กี่ตัวครับวันนี้
ทั้งหมด
10 ตัว
10 ตัวครับมีส่วนใหญ่จะเป็นพวกวัวเนื้อพวกซาลาเล่พวกบีฟนะ
ชาโรเล่เพิ่งเอาเข้ามาใช่ไหมครับล่าสุดหรือ
ใช่ครับใช่ใช่
ประมาณกี่วันแล้วครับ
ประมาณ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งได้
ตัวไหนครับพี่ปูน
อยู่ทางนู้นถ้าโซน
อ๋อส่วนท่านเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูสักหน่อย
ฝั่งนู้น ครับอันนี้คือแม่พันธุ์ของซาลาเล่ที่ท้อง
อันนี้แม่พันธุ์ที่ทองนะครับเราใช้สายพันธุ์ไหนทับเข้าไปครับพี่ปูน
ซาลาเล่
เราก็ใช้ซาลาเล่เลยครับ
เลือดร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้นี่ครับแม่พันธุ์ชาโรเล่นะครับ
ร้อยไหมหมอ
แล้วก็ <laughs> ต้องถามหมอดูหมอมาผสมให้ใช่ไหม
ร้อยไหมอ่ะ
ต้องถามหมอประจำฟาร์มครับ
<laughs> หมอประจำฟาร์มว่าชาโรเล่เลือดร้อยใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ตัวโฉอ่ะ
โอ้โหนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูติดตามดูอีกรอบหนึ่งว่า วัวนะครับที่
หมอพี่ดามีหน่อไม้ด้วยนะหมออยากเอาไปปลูกสักหน่อยไหม
ชาโรเล่แล้วก็ทับ เลือดร้อยเรามาผสมกันลูกจะออกมาเป็นยังไงนะครับอาจจะมีคลิป
เครื่องกระสอบ เครื่องกระสอบ
ติดตามชมนะครับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ
ก็ได้เครื่องกระสอบ
จะพาชม บรรยากาศคอกไปก่อนนะครับแล้วก็ แปลงหญ้าอะไรต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวคุณหมอรอเขาให้คุณหมอเตรียมอุปกรณ์เสร็จจะพามาดูวิธีการ ฝังยาคุมนะครับให้กับน้องวัวนะครับ นี่นะครับวัวนะครับ
ซักหยับซักหยับซักหยับเอาเลย
อันนี้จะเป็นโคขุนนะครับ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับน่าจะเป็นบราหมันครับตัวเบิ่มเลย ตัวเบิ่มเลยนะครับท่านผู้ชม
ไปมันก็งามโพด
กินแล้วก็นอนนะครับกินแล้วก็นอน นะครับ ซึ่งการจัดสรรนี่ก็ถือว่าทำระบบได้ค่อนข้างที่จะ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาชมอีก นะครับก็จะเป็นชาโลเล่เพิ่งเอาเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัวขุนเช่นกันนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นฟางนะครับอัดเข้าไป ครับ นะครับ คุณหมอเริ่มแล้วครับ ครับผม เดี๋ยวพาไปดู นะครับบรรยากาศนะครับ คอก ก็ทำง่ายๆนะครับ ใช้ไม้ยูคาทำง่ายๆนะครับ อันนี้พาท่านผู้ชมมาชมชาโลเล่ที่นำเข้ามานะครับ นี่นะครับวัวสายพันธุ์เนื้อนะครับผมก็ต้องการ วัวสายพันธุ์นี้เข้ามาเหมือนกันนะครับเพราะว่าดูจาก รูปร่างเขาน่าจะสร้างกล้ามมวลกล้ามเนื้อได้ค่อนข้างที่จะเยอะได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้โคบาลเมืองร้อยเกินสักหน่อยก็จะเดินทางนะครับแต่พอดี มีหมอมาฉีดยาวัวก็พาชมบรรยากาศแล้วก็ดูวิธีการ จัดการกับวัวนะครับฝังยาคุมเป็นยังไงนะครับเราจะพาไปชมอีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับวัวโอ้โหมีผู้ดูแลนะครับ ผู้ดูแลเรื่องระบบหญ้านะครับทำงานดีมาก โคบาลเห็น ก็คือระบบน้ำระบบหญ้าคนที่หาหญ้าให้ดีมากนะครับปลูกหญ้าด้วยนะครับ วัวนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมคุณหมอ ฝังยาคุมอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้ เพื่อนๆนะครับหรือ FC ของโคบาลเมืองร้อยเกินได้ดูว่าวิธีการฝังยาคุมนั้น คุณหมอฝังยังไงนะครับ ซึ่ง โดยทั่วไปแล้วนะครับโดยทั่วไปคุณหมอก็ การฝังยาคุมก็คือเพื่อที่จะให้ลด ความต้องการทางเพศของวัวลงนะครับแล้วก็ให้เรา จัดการได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับวัวฟาร์มใหญ่มากนะครับ วัวกว่า50ตัว60ตัวได้ นี่นะครับบรรยากาศ โอเคนะครับชัดๆเลยนะครับเพื่อนๆดูกันนะครับ
น่ากลัว เขากลัวจะแรง
นี่ครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับคุณหมอนะครับ ฝังยาคุมเรียบร้อยนะครับ
ต้นน้อยๆนั่นเราสิฝังได้บ่บางตอน
วันนี้ก็ ฝังประมาณ
ว่าให้มันประมาณปีต้นๆปีต้นๆนี่เราฝังได้บ่
10กว่าตัวนะครับ
ได้อยู่นะฟังเลย
มันมีต้นหนึ่งมันสิแก่กว่านี้
ฟังได้
แต่ว่ามันเราบ่ทันได้เริ่มเข้าขุนมันดอกก่อนอย่าฟ้าวค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับก็ พาเพื่อนๆมาชมเพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านไหนสนใจที่จะเกี่ยวกับการฝังยาคุมสำหรับโคขุนระยะสั้นนะครับหรือตอนวัวใช่ไหมครับคุณหมอ ตอนวัวหรือว่าอื่นๆอีกมากมายเกี่ยวกับวัวการดูแลรักษานะครับ
ข้างนี้ไม่ออก
การดูแลสุขภาพของวัวก็สามารถติดต่อกับ
หยุดยังเลือดหยุดยัง
คุณหมอได้นะครับวันนี้โคบาลก็
โดนเลือดหยดไหม
มาพามาชมวิธีการ
มันคือเลือด
ฝังยาคุมนะครับซึ่งคุณหมอได้ทำไปแล้ว 3 ตัวนะครับวันนี้นะครับ
ไม่หยุดเลย
สำหรับวันนี้ โคบาลขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ จะทิ้งเบอร์ไว้ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ของคุณปูนรักวานิช คุณดารักวานิชคุณดานะครับ เจดา จะทิ้งเบอร์ไว้เผื่อเรื่องของใครที่ต้องการที่จะขุนวัวนะครับ ที่นี่รับซื้อด้วยนะครับ โคที่ขุน แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของ หญ้าพวกอาหารวัวอะไรต่างๆนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ จะทิ้งเบอร์ไว้ทั้งคุณหมอแล้วก็ของพี่ปูนรักวานิชนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ